สวยมากอ่ะ สวยแบบเลิศเลอเวอร์วัง สวยแบบเลิศเลอเวอร์วัง แบบว่า กอใหญ่มากอะเอา เพิ่งดู ต้อยซื่อๆกับขูค่ะ เพราะว่าทากแทะ เนี่ยออกมาทีละ สวยมาก
อันนี้สวย
สวยมากเลยนะคะ สวยมาก กอนึงเลยค่ะมึง กอนึงเลย ขวัญจ้ามาเข้าป่าสองกันป่าสองป่าสามกัน
อุ้ยดูดิ
ลมวีวีเลย โอ้ยทากกินไปเลย แต่หยาหมดไปค่ะ ปะ โอ้ยถ้ากินยัง ขาด มุน มุนอุ้ยปุ้ยค่ะ เจอหยังค่ะเจอหยังเจอดอนเห็ดเหลืองค่ะ
นี่นู่นก็มี
พี่พี่พี่
นี่ดอกใหญ่มาก
พูนสวยๆพี่ค่ะ
นี่ ดู
โอ้
ตั้งกี่ดอก
งาม กอหนึ่งเลยค่ะกอหนึ่งสวยมาก
อ่ะ
นะ
พี่เก็บสะอาด กว่าทุกครั้ง หนูอะ
นี่เก็บ
ลกทุกครั้ง ไม่แปลก
เห็ดเหลืองเปื่อยแล้วก็ยังซื้อเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือน เสียดายเนาะ อู้ดูดิ พี่เห็นไหมข้างบน
โอ้เป็นแผงเนี่ย
มาหาเห็ดเหลืองอะ แล้วโทมัสก็ มันต้องเป็นไปตามหลักสากล
เนี่ยมันต้อง
ป่าฉันเธอจะไปเจอก่อนฉันได้ไง ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ เหมือนตรงตอนที่หนูพาพี่เข้าอ่ะ หนูอยากหัว เนี่ย
เพี้ย เพี้ยเพี้ยเพี้ยซุปนี่งามอยู่งามอยู่ โอ้ย ต้นสน ดีดตาค่ะ โอ้ย สวยเลิศสวยเลิศ ดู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 
เราก็ไปตากให้แห้งก่อนนะแล้วเอาไปผ่า
ฮะ
เห็ดเหลือง ให้มันแห้งน้ำสูง
ไม่คือถ้าดอกมัน
ดูสิ ไม่เห็นตรงนี้ไง
เออก็ดีแล้วที่เรายังหาอยู่แถวนี้ไงยังเจอมันไง เลิศ
ดูสิ ปาดปาดปาดได้เยอะอยู่นะเนี่ย
สวยมาก
อันนี้สวย
สวยมากเลยนะคะ สวยมาก กอนึงเลยค่ะมัน กอนึงเลย
นี่ด้านหลัง
เพราะว่าเป็นคณะคณะเลยที่เดียวรูปเป็นกอเป็นกอเป็นกออยู่ สวยยอด ดอกนี้เปื่อย
เปื่อยแล้วเหรอ
สุดยอดมากค่ะ ตรงมุมนี้เห็นไหม
My God. Oh my goodness. I love it. I love it. Oh, I love it. I love it. โอ้ยไว้นี่ ไว้นี่อยากเก็บเห็
เห็ดดำค่ะดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งเป็นโกโก้เป็นเงาเงาไหมพี่
อุ้ยพี่
มาก จังสีแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คุณ ดอกไงมีแห้งหลาย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพี้ยเป็นดวนเนี่ยค่ะเป็นดวนเนี่ยพุ่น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 
ไม่เหยียบของน้องเด้อ
พุ่น พุ่นสุดยอดสวยมาก ค่ะสวยมากสวยมากนะ เป็นโกโก้ดอกงามๆมันแบบ
ตรงพี่ตั้งแต่ก่อนไอ้ล่าสัตว์นุ่น
เนี่ย
แล้ว พอหลังจากนั้นพวกหนูมาเก็บไปใช่ไหมก็ไม่ได้เข้ามาดูอีกเลย ที่จะพาพี่มาก็คือมาตรงนี้ แล้วก็แบบไม่
สวยมากอ่ะ สวยแบบเลิศเลอเวอร์วัง สวยแบบเลิศเลอเวอร์วัง
พี่ดูนี่
สวยอ่ะ
อยู่ด้านหลังนี่ก็มี
เลิศมากเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
เนี่ย
สดชื่น อย่างนี้ก็สดชื่น
บอกมาเดินออกกำลังกายไม่ใช่เหรอ
ดูดีเต็มไปหมดเลย
ถ้าก็เริ่มแทะไปมั่งแล้วแหละ แต่มันยังเหลือเยอะไงแถวเนี้ยเพราะมันเยอะไง
ดูดิ โทมัสทำมาขอตักทำมาให้กิน โทมัสบอกเอลิน่ากินเยอะมากว่างั้นบอกเออที่แม่ทำให้กินไง บน ข้าวแม่ไม่เหมือนโทมัสถ้ากินกับโกโกนอสอะ
อ้าว
ต้องเป็นข้าวแฉะ
ข้าวเราเป็นข้าวขาวธรรมดามันบ่แซ่บใช่ไหม
แล้วข้าวสารหนูก็หมดหนูก็ซื้อจากไอ้ลิตเติ้ลมาไว้2 โล ถือว่าจะซื้อ ข้าวไทยหรือข้าวเขมรมาไว้กินดี มันก็ต่างกันอยู่นะพี่
ต่างดิ
มันหอมต่างกัน โอ้โหคิดอยู่ เนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ลีโอเจอเห็ดมั้งไหมลูก
สวยมากค่ะแล้วเยอะเต็มไปหมดเลย ไปหมดเลยจ้า เจอแล้ว
อันเนี้ยหนูเก็บรอให้ป้ามาเก็บนะเนี่ย เนี่ยสวยตรงเนี้ยโอ้ยป้า
ค่ะเป็นเดินไปหมดเลยแผล
โอ้ยป้าดูสิ
พุ่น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 
นี่อุ้ยตรงโน้นอู้เลยอะ
สุดยอดเสียงน้องน้อยนี่อลังสุดเลยค่ะอุ้ยพุ่น
เอาสะอ่อน
นี่ค่ะ ยังไง ดอกใหญ่ละค่ะพุ่น พุ่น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  เยอะเยอะเยอะ
โอ้ เมื่อย
เนี่ยดู
บอกว่าให้ไปตัดต้นน้อยๆ
ฮะ
สวยเนาะ อ่ะตัดไป
ไม่เป็นว่าตัดต้นใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
อยากตัดต้นใหญ่แต่ตัดไปเถอะเขาจะไปเอาใหญ่นู้น มีความสุขเจอเห็ดละแค่นี้นะ
รู้สิ โพดโพค่ะ โพดโพบักโมบักเตียงอะอลังมาก
ง่าย มากที่สุด
เจอเห็ดวันนี้เจอเห็ด
นานแล้วไม่เจออย่างนี้
บอกเห็ดโซนโฮฟอร์ดมันเยอะนะไง เยอะแบบ เยอะที่ไหนก็มีอะไรเงี้ย เขาไม่เก็บเยอะเฉยเขาเก็บพอกินเยอะเลย
เหรอ
สวยค่ะสวยสวย
บนก้อนหินปะ ไปยืนอยู่บนต้นไม้ปะ นี่แหละที่หนูจะมาดูกับโทมัสเนี่ย เก็บกับโทมัสก็ไม่สนุกหรอก
ไม่ได้มา
การเก็บไปข้ามไป แล้วก็รีบ
จะได้ไปไหน
ไม่รู้ ยัง ทำความสะอาด
เสียยอด เยอะๆเดี๋ยวตัด มา เห็นไหม สวยงามดอกไม้เต็มป่าเลย
โอ้ยอยู่ตรงนั้นก็มีตรงชั้นนั่นน่ะ
เป็นกวนว่ะ
อยู่นู่นหากันจนตาแตก
เดี๋ยว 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 หันหน้ามาหน่อย ให้จะถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยว จอมนี่สวยมากเนี่ยดอกซุมนี่เขาเอิ้นดอกงามค่ะจังเสียจังเสีย สดสดต้องต้องโอ้ยมึงดูเก็บแป๊บเดียว เต็มตา คุยพร้อม
ตรงไหนเหลือ
ที่ไปเมื่อกี้ยังไปไม่สุดเลย สวยมากสวยมาก แต่ท่าทาง โอ้ยเป็นกอมึงดู กอแบบสุดๆเอากันไก่ข่อย
เนี่ย เก็บที่เดียวเนี่ยเท่ากับหมูป่านั้นทั้งป่า คักเว้าได้ย่ามได้เว้าอะ
คุยคัก คุยคักคุยคัก
ปลาเขา ได้เว้าแน่
ลีโอนะ พี่น้อยนี่ได้คุยเนาะ
อุ้ย ก็ดูสิเห็ดอะดอกใหญ่ใหญ่ อุ้ยตรง ที่ตอนโทมัสไม่สบายรอบนู้นน่ะ 2 ปีที่แล้วอะ เอ้ยปีที่แล้วสิ ช่วง ที่เขาล่าสัตว์นั่นแหละ ที่พาโทมัสมาเก็บเห็ดอะ
โทมัสน้อยเนี่ย
เออ เพราะนางไม่สบายไง
เนี่ยชายชอบไหมล่ะ
ชอบ แต่ตอน
ดอนนี้ก็ใหญ่มากมันเป็นกอๆจุ่มจุ่ม เลยค่ะ เป็นกอๆจุ่มจุ่มเลย เนี่ยดู เจ้าบังกอนี่ เนี่ย
ดอกแบบขาใหญ่มากเลยป้าดูสิ
แบบสุดยอดอะ
มีภาคด้วย
สุดยอดอะ ดูน้อย
คล้ายที่นาเขาเนาะ
น้อย
ฮะ อุ้ยสวยมาก
กอหนึ่งอะ แบบสวยสดสด
อือหือ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมันขา ขาใหญ่ขาอวบมาก ฮะ
นี่เก็บมาแล้ว
ถึงบอกว่า เก็บสักหน่อยไง
จะถ่ายตอนไหนเดี๋ยวไปดูถ่ายแทนให้
เออ สุด โอ้ย เยอะเยอะใหญ่ใหญ่เยอะเยอะใหญ่ใหญ่ แล้วก็เห็ดกากซากกันค่ะ แล้วก็มันสะไปพุ่นค่ะสะไปทั้งพุ่นเห็นปะ เยอะมากอะ เยอะมากค่ะเยอะมากอลังอลัง
เก็บหมดเดียว เรียวหนาวไหม เออ
ดีใจคนในหมู่บ้านก็เป็นแฟนคลับเยอะ
อืม ดี
ว่ายายโฆษณายายดูตลอดแล้วเข้ามาก็จะแบบยายก็จะเบิ้งคลิปแม่ขวัญยายอยู่บ้านเบิ้งคลิปแม่ขวัญตลอด
นั่นแหละ
เออเบิ้งบ่เบิ้งก็เปิดไว้นะเท่าแม่ <laughs> แล้วคนลูกค้ามาเพิ่นก็จะบอกว่านี่เบิ้งเบิ้งนี่เด้อฝากนะเด้อฝากช่องลูกสาวเพิ่น
อันนี้โดนทัก
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ภาวนาให้เจอ
นี่ไง
เดี๋ยวจะเดินขึ้นไป
อ่านแล้วเอ้ยเก็บแล้วเหรอตรงเนี้ย นี่ข้างพี่กันนี่ ว่าพี่ โพดโพบอกม่วงเตียงนี่พี่ แบบขาอวบมากไม่ธรรมดาน่ะ สวยๆทั้งนั้น ทากแทะจนพรุนค่ะ เบิ่งก่อนี่ค่ะ โพดโพบักโมบักแตงเนี่ย ก่อนี่แหม แบบว่า กอใหญ่มากอะ เอา เบิ่งดู ต้อยซื่อๆ กับขูค่ะ เพราะว่าทากแทะ เนี่ย ออกมาทีละ สิ ไหม ตัดเฮาต้องเลือกนำค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วเนาะ เปื่อยแล้วค่ะ เลือกเอา เลือกเอา ถูก โอเค บ่ กากสากเล่นมา เยอะเยอะ สองดอก ไม่ธรรมดาเนี่ย เต็มตา เต็มตา ไปไหนล่ะลูก โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอนยามอดพุ้น ยามอดขาวแหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน